สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐจะพามาชมรถสวยๆน่าใช้กันนะคะลดราคากันให้ฉ่ำๆเลยนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันเนาะว่า มีรถรุ่นไหนน่าใช้งานลดราคาให้เท่าไหร่กันนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้นะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันไปเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่มั่นใจในเครดิตตัวเองนะคะ ทางเรามีแบงค์รองรับให้หลายสถาบันนะ โทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถแต่ละคันเลยนะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนน่าใช้งานกันบ้างนะคะ มาเริ่มต้นกันที่คันแรกเลยนะ คันนี้เป็นตัว Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะคะ คันนี้นะคะมีการลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะ เป็นรถปี 2021 นะคะ เลขไมล์แค่ 6,300 โลเท่านั้นเอง ลดราคาจากหน้าป้ายให้ 40,000 บาทเลย เดิม 369,000 นะคะ เหลือเพียง 329,000 บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ได้ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,500 บาทเท่านั้นนะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกทางเลือกนะ เปิดคลิปมาคันแรกก็ลดราคาให้ 40,000 บาทแล้วนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันที่จัดเต็มให้เลยนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอ Android แอร์อนาล็อกนะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ รถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมัน ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ มาต่อที่คันที่ 2 นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์แดงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คันนี้เป็นตัว Nissan Note 1.2V ปีนะคะ เป็นปี 2019 ลดราคาจากหน้าป้ายให้อีกแล้วนะคะ คันนี้ลดราคาให้ 20,000 บาทนะ เหลือเพียง 339,000 นะคะ เลขไมล์49,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถอีโคคาร์เช่นเดิมนะ คันนี้นะคะก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6 5,700นะ คันนี้ผ่อน 5,700 เท่านั้นนะคะ ได้รถคันนี้สวยๆ ไปใช้งานกันเลยนะ ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีขาวนะลูกค้า สภาพสวยๆ แอร์ออโต้นะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆ ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ มาต่อที่คันถัดไปนะคะ คันนี้ก็น่าใช้งานเหมือนกันนะ เป็นตัวยาริส5ประตูนะคะ กับตัวยาริส 1.2e นะคะ คันนี้ปี 2016 นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆไปใช้งาน แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ มาต่อที่คันถัดไปนะคะ คันนี้เป็นนิสสันโนตนะคะ สีบรอนซ์เงินเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คันนี้ลดราคาจากหน้าป้ายให้เหมือนเดิมนะคะ ลดราคาให้เหลือเพียง 339,000 บาทเท่านั้นเองนะ ปี 2019 ไมล์ 88,000 โลนะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 5,700 บาทนะคะ คันนี้ 5,700 นะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาต่อที่คันถัดไปน่าใช้อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นตัว Limited Edition ด้วยนะคะ สีขาวหลังคาดำนะ กับตัว Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะคะ คันนี้มีการปรับลดราคาหน้าป้ายให้เหมือนกันนะ เดิมทีเนี่ยอยู่ประมาณ 359 ลดราคาให้ 40,000 บาทนะ เหลือเพียง 319,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ฟังก์ชันคันนี้ได้มาค่อนข้างครบเหมือนกันนะคะ ลูกค้า เป็นตัว Limited Edition ด้วยนะ สีขาวหลังคาดำสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ฟังก์ชันมาครบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction ตัวจอ Android นะคะ ลูกค้าสวยน่าใช้เลยนะ รถปีใหม่ไมล์น้อยเป็นรถมือเดียวนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะ รีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นค้าขายข้าราชการพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะคะ หรือว่าอาชีพทั่วไปเนี่ยก็ออกได้นะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาดูคันถัดไปคันนี้นะ เป็นตัว Mitsubishi Mirage เหมือนกันนะคะ เป็นตัว 1.2 GLX นะคะ ปี 2019 ไมล์ 22,000 โล ลดราคาให้อีกแล้วนะคะ คันนี้ลดราคาให้ 20,000 บาท เหลือเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,200 5,300 คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,200 5,300 นะลูกค้า รายได้ 2 เท่าของค่างวดออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะ ห้ามพลาดเลยนะคะ มาต่อที่คันถัดไปคันนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะคะ เป็นตัว Suzuki Swift นะคะ คันนี้ 1.2 GL นะคะ คันนี้รถปี 2019 สีแดงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลดราคาจากหน้าป้ายให้เหมือนเดิมนะ เดิมทีคันนี้อยู่ประมาณ 379 ลดให้ 40,000 เหลือ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้ตัว Suzuki Swift ไปใช้งานกันเลยนะ มาพร้อมกับล้อแม็กสีทองสีสวยพร้อมซิ่งนะคะ คันนี้ผ่อนก็อยู่ประมาณ 5,700 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนหลักพันเท่านั้นผ่อนประมาณ 5,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปที่สำหรับรถที่มารีวิวให้ได้ชมกันวันนี้นะคะมาต่อที่คันสุดท้ายคันนี้ตัว City Honda City นะคะ เป็นตัว 1.5S นะคะ คันนี้ปี 2017 นะคะ คันนี้ลดราคาจากหน้าป้ายให้นะลูกค้า อันนี้ยังไม่ได้แก้ไขนะคะ 389,000 รู้สึกว่าที่ณัฐรีวิวไปล่าสุดเนี่ยเหลือประมาณ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะลดให้ 40,000 บาทเลยนะลูกค้าคันนี้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะสำหรับตัว City นะ ภายในนะคะคันนี้ เป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าตัวเครื่องเล่นเสียงเนี่ยวิทยุของเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ สวยๆเลยการันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ คัดเกรด A ให้ทุกคันนะ รถทุกคันสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการของยี่ห้อรถนั้นๆได้เลยนะ ของเราเนี่ยการันตีให้เลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ คัดเกรด A ทุกคันนะสำหรับใครที่สนใจรถคันไหนนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ณัฐช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ หรือว่าลูกค้า ติดขัดเรื่องไหนนะคะ ก็โทรมาพูดคุยกันก่อนได้นะ ณัฐยินดีให้คำปรึกษานะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อของณัฐเลย 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในเกือบทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ